Mazda สอง นะครับ Sky นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ หลังจากเปิดรถได้นะครับ ก็จะมีเสียง alarm ร้องนะครับ ตอนนี้ก็ยังสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ กดปุ่ม แล้วหน้าปัดไมล์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการรีเซ็ตระบบ immobilizer นะครับ หลังจากรีเซ็ต ประมาณ หก นาทีนะครับ กุญแจเก่าที่หายนะครับ จะเอามากดรีโมทหรือเอามาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ล้างระบบให้หมดนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตบนหน้าจอนะครับ Smart Key สอง ก็คือกุญแจที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ ก็คือกุญแจที่อยู่ในมือผม สอง ดอกนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนกุญแจที่หายไปนะครับ จะนำมากดรีโมท นำมาสตาร์ทไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ทดสอบกดรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ รีโมทก็แท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ล็อก เปิดนะครับทำกัดก้านกุญแจไขประตูทำให้ครบหมดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda สอง Sky นะครับทำกุญแจรถหาย ต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ โปรแกรมผ่าน โอ บี ดี นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ